เพียงแค่กำไว้แล้วก็ท่องในสิ่งที่ต้องการแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
แม่นเนี่ยครับ
เออ
โอ้ยอยากลองฮักเดียวเว้ย
แท้แท้ของแท้เชื่อ
ทำสมาธิดีๆแล้วก็เว้าในสิ่งที่ต้องการ3เทื่อแค่นั้น
กำนี่วะครับ
กำไว้
กำนี่ครับ
ครับผมกำครับผม
ตามที่อาจารย์บอกแล้วมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู เชื่อกู
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูเพียง เนี่ยอาจารย์ ท่องเซฟต้องทำยังไงต่อล่ะ
แค่นั้นแหละ
บักข้า
แค่นี้ผู้สาวก็มากแล้ว
แมนแมน มึงอย่างนักหนาบักเสื้ออาจารย์เถอะนะ
งั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับครับครับ
ผ้าหมูผมกลับไปอาจารย์
ครับ
เดี๋ยว
ง่วงนอนครับ
เดี๋ยวเสือมาอีกแล้ว
ว้า
แกนี่ของแท้ที่นี่เนาะแกพาฉันมาไม่เคยผิดหวังเลยเนาะ
จะได้นอนอยู่เนาะเมื่อนี้เนาะลูกศิษย์มาหาตลอดเลยว่ะ ลั่นเบะรถเสียงนาก็ได้
นอน